คักบ่
แม่มัน แต่เบิ่งมันสิกินเบิดบ่
กูเฮ็ดให้ กูเฮ็ดให้กินนะมึงค้างงื้องื้อใส่กูนะ
โอ้โหก็กินจะแดกแต่ปลากระป๋องแล้ว
ปลากระป๋องไก่มันมีกินในลูกช่วงนี้
อืม ง่ายขึ้นเติบอยู่ตัวล่ะ
ใหญ่เติบมาแล้วนะอ้วนตักลักเลยอ่ะ ว่ามันทอเก่ามันบ่ทอเก่าแล้ว
กินดีๆมากินดีๆลูก มาดู
มันเห็นแม่มันไป
ย่าน
มันสิงับมันแล้ว
อยู่นะ
มามามาโลกมา มันกินข้าวเร็ว
กินข้าวนู่นโชค ไปล้างมือเฉย โทรไปถามก่อนเรา ผัดเป็ดปลาไหลผัดเป็ดปลาไหลจักว่ากินหรือว่ากิน
บ่พักมาคุยอันนี้บ่ลูกน้องมาคุยบ่แม่นบ่
เดี๋ยวใจเย็น
ก็จะมาจำแต่นั่นแต่ละรัดตัวมันคือบ่กิน
กินลูก
แซ่บบ่
นี่ข้างหลังก็ไม่ค่อยจะนั่งเลยนะเนี่ย จะนั่งข้างหน้า ใส่ท้ายแล้วโอ้โหแหกปากลั่นหมด
บ่ลั่นทั้งแรงมันมืด กับข้าวมันกินได้ลูกมันแน่นท้อง
มาอิ่มยัง
ยังติดปากติดคอ
ติดเหงือก
บ้านข้าวเหนียวบ่ติดมันบ่ทันเอาออก
ใช่
พอมันให้กินข้าวเหนียวไปคำหนึ่ง
อะไร
ลูกบ่เป็นเลยเนาะมึง
โอ้มันสน มันอยู่เฉยเป็น
อืม
กินข้าวแล้วก็สิกินน้ำมันตัว มารวม
อะไร
หมา
อะไรกินน้ำเหรอ
เออเอาน้ำมากินเลย
อืม อืม
เอา
เอามา เนี่ย
อืม
รถไม่เย็นหรอก กินแล้วอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆโชคถอยเลยถอยเลย ตื่นมาเช้าเหนื่อยทุกเช้าหมาตัวเดียวนี่ก็โคตรเหนื่อย
แล้วดูขนมาให้หนูด้วยนะ
รก จ้ามันขนอะไรมาจากไหนน่ะเต็ม
มันก็หาเรียนเนาะมันกำลังเรียน
ห้อง
มันกำลังเรียน มันน้อย มันคือหมาใหญ่
ฮะ
<laughs> มันจวบไปเดียวหนึ่งแล้ว <laughs> ข้ามบักไงหนึ่ง
นาน ไม่ออกไปเยี่ยวข้างนอกฮะ
เอาละเดี๋ยวมาเก็บ
เยี่ยวมั่วหมด
อืม
เยี่ยวมั่วเลย
ปล่อยให้มันสุด
มันบ่แม่นหมองขี่มันเนาะ
อืม
ถึงบ้านมันมันก็บ่ขี่ใส่เงาใส่แล้ว
ข้างบ้านเขา